มาถึงทฤษฎีบทถัดไปนะครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีบทที่สำคัญมาก ๆ ในวิชาสถิตินะครับ ก็คือ the Central Limit Theorem นะครับ ทฤษฎีบทนี้กล่าวว่าอย่างไรนะครับ ขอให้นิสิตมานึกภาพตามพร้อมกันแบบนี้นะครับ ตอนแรกผมบอกว่าเรามีประชากรถูกไหมครับ พอเรามีประชากรเราก็สุ่มตัวอย่างขึ้นมาขนาด n นะครับ อ่ะ สุ่มตัวอย่าง ขนาด n ขึ้นมานะครับ จากประชากร พอสุ่มตัวอย่างขนาด n ขึ้นมานะครับ เราก็ให้มันแทนด้วยสัญลักษณ์ x หนึ่ง x สอง ไปเรื่อยถึง xn ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแปรสุ่มใช่ไหมครับ สุ่มหยิบตัวอย่างขึ้นมาขนาด n พอเราสุ่มตัวหยิบตัวอย่างขึ้นมาขนาด n นะครับ นิสิตก็คำนวณหา x bar ได้ถูกไหมครับ คำนวณ x bar ได้ สูตรของ x bar ก็คือ x หนึ่ง บวกไปเรื่อยๆ จนถึง xn ส่วนด้วย n นะครับ ตัวนี้คือการคำนวณ x bar นะครับ หลังจากที่นิสิตคำนวณ x bar ได้เรียบร้อยนะครับ นิสิตก็บอกว่าจากทฤษฎีบทที่สไลด์ที่แล้วนะครับ สไลด์ที่ หก หน้าเมื่อกี้ เราบอกว่าเราก็รู้ด้วยว่าการแจกแจงของ x bar เนี่ย expectation ของ x bar เนี่ยจะเท่ากับ mu แล้วก็ variance ของ x bar เนี่ยจะเท่ากับ sigma square อันนี้คือสิ่งที่นิสิตรู้นะครับจากสไลด์ที่แล้ว จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นิสิตรู้แล้วแหละว่า expectation ของ x bar คือ mu variance ของ x bar คือ sigma square ส่วน n นะครับขอโทษที sigma square ส่วน n นะครับ ทีนี้เนี่ยนิสิตรู้แล้วว่า expectation ของ x bar กับ variance ของ x bar เป็นอะไร แต่นิสิตจะสังเกตเห็นว่านิสิตยังไม่รู้การแจกแจงของ x bar นะครับ ทีนี้ Central Limit Theorem เนี่ยมัน powerful อย่างไรนะครับ มันดีตรงที่ว่าถ้านิสิตได้ตัวอย่างสุ่มขนาด n ขึ้นมานะครับ จากประชากรที่มีค่าเฉลี่ยเป็น mu นะครับ ความแปรปรวนเป็น sigma square นะครับ จะได้ทันทีนะครับว่าการแจกแจงของตัวแปรสุ่ม x bar ลบ mu ส่วนด้วย sigma ส่วนด้วย square root n นะครับ จะประมาณได้ด้วยการแจกแจงปกติมาตรฐานนะครับ เมื่อ n มีค่าเข้าใกล้ infinity นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันพลิกโลกเลยนะครับ เพราะว่าแต่เดิมที่นิสิตไม่รู้การแจกแจงของ x bar เนี่ย แต่ปรากฏว่าถ้านิสิตเอา x bar ไปลบออกด้วย mu แล้วหารด้วย sigma ส่วนด้วย square root n เนี่ย มันกลายเป็นว่ามันประมาณได้ด้วยการแจกแจงปกติมาตรฐานนะครับ ทันทีเลยนะครับ เมื่อ n มีค่ามากๆนะครับ หรือ n เข้าใกล้ infinity โอ้โห ตรงนี้ นิสิตมองเห็นไหมครับว่ามันสำคัญยังไง นิสิตอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าการที่เรารู้การแจกแจงของ x bar ลบ mu ส่วนด้วย sigma square root n มันดียังไงนะครับ แต่เดี๋ยวนิสิตได้เห็นตัวอย่างและนิสิตจะรู้ว่ามันดีมากๆเลยนะครับ การที่เรารู้ว่ามันมีการแจกแจงปกติมาตรฐานตัวนี้นะครับ มันจะทำให้การคำนวณสิ่งต่างๆ ของเราเนี่ยง่ายขึ้นมากนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างกันเนี่ยขอโน้ตไว้ก่อนนะครับคำว่าเมื่อ n มีค่ามากๆเนี่ยมันแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าจะ n มีค่ามากๆเนี่ย n มากกว่าค่าใดขึ้นไปนะครับ แต่สำหรับในคลาสนี้นะครับสำหรับ รายวิชานี้นะครับ เราจะถือว่าถ้า n เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ นะครับ จะสามารถใช้ Central Limit Theorem ได้นะครับ ก็คือว่าเราจะทำ cut off ไว้ที่ n มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวขนาดตัวอย่างของเรามากกว่าหรือมากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ ขึ้นไป นิสิตก็จะสามารถใช้ Central Limit Theorem ได้เลยนะครับ นิสิตสังเกตนะครับ ข้อดีของการใช้ Central Limit Theorem เนี่ยก็คือนิสิตไม่มีความจำเป็นจะต้องรู้การแจกแจงของประชากรเลยนะครับ นิสิตไม่รู้การแจกแจงของประชากร นิสิตไม่รู้การแจกแจงของ x bar แต่ว่าพอนิสิตคำนวณ x bar ลบ mu ส่วนด้วย sigma ส่วนด้วย square root n เนี่ย นิสิตประมาณการแจกแจงของมันได้ด้วยการแจกแจงปกติมาตรฐานนะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ หรือว่าตัวอย่างแรกของเรื่อง Central Limit Theorem นะครับกำหนดให้ความเข้มข้นของคาร์บอนมอนอกไซด์ในอากาศของกรุงเทพ มีค่าเฉลี่ยประชากรอยู่ที่ สิบสอง พี พี เอ็ม หรือว่า part per million มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ เก้า พี พี เอ็ม นะครับ ตรงนี้นิสิตเขียนได้เลยนะครับว่ามีค่าเฉลี่ยประชากรอยู่ที่ สิบสอง พี พี เอ็ม นะครับ แปลว่าโจทย์กำหนดแล้วว่า mu เท่ากับ สิบสอง นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เก้า พี พี เอ็ม แปลว่าโจทย์กำหนดแล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับ ซิกมาเท่ากับ เก้า นะครับทำการสุ่มตัวอย่างขึ้นมา หนึ่งร้อย จุดในกรุงเทพนะครับ สุ่มตัวอย่างหนึ่งขึ้นมา หนึ่งร้อย จุดในกรุงเทพตัวนี้ n เป็น หนึ่งร้อย นะครับ จงหาความน่าจะเป็นที่ค่าเฉลี่ยความเข้มข้นของคาร์บอนมอนอกไซด์ในอากาศจาก หนึ่งร้อย จุดตัวอย่างนี้จะมีค่าอยู่ระหว่าง สิบสามถึงสิบสี่ พี พี เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนว่านิสิตเนี่ยกำลังสนใจความเข้มข้นของคาร์บอนมอนอกไซด์ในอากาศของกรุงเทพถูกไหมครับ นิสิตสุ่มหยิบตัวอย่างขึ้นมา หนึ่งร้อย จุดในกรุงเทพนะครับ ก็คือนิสิตสุ่มหยิบ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ไปเรื่อยถึง เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ขึ้นมานะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย จุดในกรุงเทพนะครับ สิ่งที่นิสิตต้องการหาก็คือนิสิตต้องการหาว่าค่าเฉลี่ยความเข้มข้นของคาร์บอนมอนอกไซด์จาก หนึ่งร้อย จุดตัวอย่างนี้ จะมีค่าอยู่ระหว่าง สิบสามถึงสิบสี่ พี พี เอ็ม ด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการหาว่าจงหาความน่าจะเป็นที่ x bar ถูกไหมครับ ที่คำนวณออกมาจาก เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี้ยมีค่าอยู่ระหว่าง สิบสาม ถึง สิบสี่ พี พี เอ็ม ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่ต้องการหานะครับ โดยใช้ Central Limit Theorem เนี่ยนิสิตก็จะสังเกตเห็นว่ามันคำนวณได้ง่าย เพราะว่านิสิตจะรู้การแจกแจงของ x bar ลบ mu ส่วนด้วย sigma ส่วนด้วย square root n นะครับทำยังไงอ่ะนิสิตดูนะครับ เนื่องจาก n เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ นะครับ มีค่าใหญ่นะครับ มีค่ามากๆนะครับ ดังนั้น เราใช้ Central Limit Theorem ได้นะครับ ความหมายของคำว่าใช้ Central Limit Theorem ได้ก็คือว่า x bar ลบ mu ส่วนด้วย sigma ส่วนด้วย square root n เนี่ยจะประมาณได้ด้วยการแจกแจงปกติมาตรฐาน C นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่นิสิตคำนวณเนี่ยนิสิตก็จะคำนวณความน่าจะเป็นที่ x bar จะอยู่ระหว่าง สิบสาม ถึง สิบสี่ นะครับ จะคำนวณแบบนี้ก็เป็นความน่าจะเป็นที่ เอา x bar นะครับหักออกด้วย mu หารด้วย sigma ส่วนด้วย square root n นะครับ สิบสาม ลบด้วย mu นะครับ หารด้วย sigma ส่วนด้วย square root n นะครับ สิบสี่ ลบด้วย mu หารด้วย sigma ส่วน square root n นะครับทำเหมือนกับตอนที่นิสิตเรียนเรื่องการแจกแจงปกตินะครับ ก็คือ standardize มันนะครับ ก็คือหักออกด้วย mu หารด้วย sigma ส่วนด้วย square root n นะครับ หลังจากที่นิสิต standardize เรียบร้อยนะครับ นิสิตก็จะต้องมาทำการแทนค่าถูกไหมครับ ก็แทนค่าลงไปนะครับ ความน่าจะเป็นที่แทน mu ลงไปเป็น สิบสอง นะครับ แทน sigma ลงไปเป็น เก้า นะครับ แทน n ลงไปเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ทีนี้ตัวปริมาณตรงกลางเนี่ยนะครับ x bar ลบ mu ส่วนด้วย sigma ส่วนด้วย square root n เนี่ยก็จะเป็นการแจกแจงปกติมาตรฐาน c นะครับ แล้วนิสิตก็แทนค่าตรงไปเป็น สิบสี่ ลบ สิบสอง หารด้วย เก้า ส่วนด้วย square root หนึ่งร้อย นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนิสิตก็คำนวณออกมานะครับ โดยใช้เครื่องคิดเลขก็จะเป็นความน่าจะเป็นที่ สิบสามลบสิบสอง หาร เก้า ส่วนด้วย square root หนึ่งร้อย นะครับ กดขึ้นกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ c นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองจุดสองสอง นะครับ พอนิสิตได้ปุ๊บ นิสิตจะเห็นว่างานที่เหลือนะครับ ก็คือการเปิดตารางการแจกแจงปกตินะครับ ทีนี้ในการเปิดตารางการแจกแจง ปกติมาตรฐานนะครับ ถ้านิสิตจำได้ เวลาที่เราเปิดตารางนะครับ ถ้าเรามีการแจกแจงปกติมาตรฐานนะครับ แล้วเรารู้ว่าตรงนี้เป็น x นะครับ การแจกแจงปกติมาตรฐานเนี่ย นิสิตสามารถเปิดตารางเพื่อหาพื้นที่ใต้กราฟตั้งแต่ลบ infinity จนถึง x ได้นะครับ ถูกไหมครับ เราสามารถเปิดตาราง เพื่อหา ความน่าจะเป็นที่ c น้อยกว่าหรือเท่ากับ x ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเราสามารถทำได้นะครับ โดยใช้ตารางการแจกแจงปกตินะครับ ทีนี้เนี่ย ความน่าจะเป็นที่ c จะอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ถึง สองจุดสองสอง นิสิตก็ทำเป็นความน่าจะเป็นที่ c น้อยกว่า สองจุดสองสอง นะครับ ลบความน่าจะเป็นที่ c น้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ นิสิตก็ไปเปิดตารางออกมานะครับ นี้พอได้ตารางมาปุ๊บ นิสิตจะเห็นว่าเห็นไหมครับ ดูหัวตารางก่อนนะครับ เหมือนเดิมตัวนี้นะครับ ก็แปลว่านิสิตต้องการเปิดตารางโดยให้ โดยให้โดยตารางเนี่ยจะให้พื้นที่ใต้กราฟนะครับ นิสิตก็มาดูว่า สองจุดสองสอง กับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ตรงขอบเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ เริ่มที่ สองจุดสองสอง ก่อนนะครับ ตรงนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ใช่ไหมครับ นิสิตต้องการ สองจุดสองสอง ก็คือตรงนี้นะครับ สองจุดสองสอง นะครับ ศูนย์จุดเก้าแปดหกแปด นะครับ ส่วน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดแปดหกหกห้า นะครับ เสร็จแล้วนิสิตเปิดตารางได้ สอง ค่านี้เรียบร้อยนะครับ นิสิตก็เอาลงไปแทนในตัวโจทย์นะครับ ก็จะออกมาเป็นความน่าจะเป็นที่ C น้อยกว่า สองจุดสองสอง เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปดหกแปด จากเมื่อกี้นะครับ ลบออกด้วยความน่าจะเป็นที่ C น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดแปดหกหกห้า นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์สาม นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับคือคำตอบสุดท้ายนะครับ ความน่าจะเป็นที่ค่าเฉลี่ยความเข้มข้นของคาร์บอนมอนอกไซด์ในอากาศจาก ร้อย จุดตัวอย่างจะมีค่าอยู่ระหว่าง สิบสามถึงสิบสี่ พี พี เอ็ม ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์สาม นิสิตจะเห็นว่าข้อดีของการใช้ Central Limit Theorem เนี่ย นิสิตไม่จำเป็นต้องรู้การแจกแจงของ x bar ถูกไหมครับ โจทย์ข้อนี้ไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าการแจกแจงของประชากรคืออะไร นิสิตไม่ต้องรู้เลยนะครับ การแจกแจงของประชากรเราไม่รู้ การแจกแจงของ x bar เราไม่รู้ แต่สุดท้ายเราคำนวณความน่าจะเป็นได้นะครับ โดยการใช้การประมาณค่าด้วยการแจกแจงปกตินะครับ ที่จะเห็นว่ามัน powerful ตรงนี้นะครับ Central Limit Theorem นะครับต่อมาให้ดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับกำหนดให้การแจกแจงของเวลาที่ใช้ที่ Check Out Counter ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ มีค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า นาที และความแปรปรวน หนึ่งจุดศูนย์ นาทีนะครับ สมมุติว่ามีลูกค้าต่อคิวเพื่อจ่ายเงินอยู่ หนึ่งร้อย คนนะครับ จงใช้ Central Limit Theorem เพื่อประมาณค่าความน่าจะเป็นที่ลูกค้าที่ต่อคิวอยู่ หนึ่งร้อย คนนี้ จะถูกบริการเสร็จภายในระยะเวลาไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะครับอ่ะนึกภาพตามนะครับ ตอนนี้เนี่ยนิสิตไปที่ Check Out Counter นะครับ มีคนมีพนักงานนะครับอยู่ที่ Check Out Counter นะครับ แล้วที่ Check Out Counter เนี่ยมีคนยืนรอต่อคิวอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย คนนะครับ คนรอต่อคิวที่ Check Out Counter เนี่ยอยู่ หนึ่งร้อย คนนะครับ ทีนี้เรารู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าลูกค้าแต่ละคนที่มาต่อคิวเนี่ยเขาจะใช้เวลาบริการเนี่ยโดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นาที แล้วก็ความแปรปรวนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านิสิตให้ เอ็กซ์ ไอ นะครับ แทนเวลาที่ลูกค้าคนที่ I มาใช้บริการถูกไหมครับ นิสิตจะได้ทันทีว่า expectation ของ xi นะครับ หรือคือ mu นั่นแหละนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า นาที แล้วก็ variance ของ xi นะครับ หรือว่า sigma square นะครับ ก็คือ หนึ่ง นาทีนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลที่โจทย์กำหนดมานะครับ ทีนี้เนี่ย โจทย์ถามว่าจงใช้ Central Limit Theorem เพื่อประมาณค่าความน่าจะเป็นที่ลูกค้าที่ต่อคิวอยู่ หนึ่งร้อย คนนี้ จะถูกบริการเสร็จภายในระยะเวลาไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามความน่าจะเป็นที่ x หนึ่ง บวก x สอง บวกไปเรื่อยๆ จนถึง x หนึ่งร้อย นะครับ คือลูกค้าทั้ง ร้อย คนใช้เวลารวมกันไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม เห็นไหมครับ โจทย์ถามตัวนี้ แต่โจทย์บอกให้ใช้ Central Limit Theorem ประมาณค่านะครับ นิสิตก็ดูก่อนนะครับ เนื่องจากว่าหน่วยตอนนี้เป็นชั่วโมง ผมจะเปลี่ยนเป็นนาทีก่อนนะครับ เพราะว่าหน่วยที่โจทย์กำหนดมาให้ใน expectation กับ variance เป็นนาทีทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนหน่วยก่อน เป็นความน่าจะเป็นที่ x หนึ่ง บวกไปเรื่อยๆ จนถึง x หนึ่งร้อย นะครับ สอง ชั่วโมงก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ พอเปลี่ยนหน่วยมาตรงกันเรียบร้อยนะครับ นิสิตก็คำนวณต่อนะครับ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยมันเป็น x หนึ่ง บวกไปถึง x หนึ่งร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอา หนึ่งร้อย ไปหารทิ้งก่อนนะครับ มันจะได้เป็น x bar ครับ ถามว่าทำไมอาจารย์รู้ว่าต้องเอา หนึ่งร้อย ไปหารตลอดก่อนนะครับ เพราะว่าโจทย์สั่งชัดเจนนะครับว่าให้ใช้ Central Limit Theorem นะครับ ซึ่ง Central Limit Theorem เนี่ยบอกว่า x bar ลบ mu ส่วนด้วย sigma over square root n จะมีการแจกแจงปกติมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากเห็น x bar ก่อน ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น x bar ก่อนนะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บก็จะได้มาเป็นความน่าจะเป็นที่ x bar นะครับ พอ x bar ก็คือ x หนึ่ง บวกไปเรื่อยถึง x หนึ่งร้อย ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดสอง เห็นไหมครับ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะครับ โดยใช้ Central Limit Theorem นะครับ สิทธิ์ก็จะได้ความน่าจะเป็นที่ x bar ลบ mu หารด้วย sigma over square root n นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ลบ mu ส่วนด้วย sigma over square root n ถูกไหมครับ ถามว่าตรงนี้เนี่ย ถ้ามีคนสงสัยอาจารย์ทำไมรู้ว่าใช้ ซี แอล ที ได้นะครับ ใช้ ซี แอล ที ได้เพราะว่าตัวอย่างเราคือ หนึ่งร้อย คนนะครับ มีขนาดใหญ่กว่า สามสิบ นะครับ ตรงนี้โน้ตไว้ก่อนนะครับ n เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ นะครับ ดังนั้นใช้ Central Limit Theorem ได้นะครับ พอเราใช้ Central Limit Theorem ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไอ้เจ้า x bar ลบ mu ส่วนด้วย sigma ส่วนด้วย square root n เนี่ย ก็จะประมาณได้ด้วยการแจกแจงปกติมาตรฐาน c นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ลบ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า คือค่า mu นะครับ หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หารด้วย square root หนึ่งร้อย นะครับ ทีนี้เราไปคำนวณตัวนี้ออกมาก็จะเป็นความน่าจะเป็นที่ c น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ ศูนย์จุดสาม นะครับ ใช่ไหมครับ ข้างบนได้ลบ ศูนย์จุดสาม นะครับ หารด้วย หนึ่งส่วนสิบ นะครับ ก็คือความน่าจะเป็นที่ c น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสามนะครับ นิสิตก็ไปเปิดตารางเอาเลขนี้ออกมานะครับ ความน่าจะเป็นที่ c น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสามนะครับ เปิดตารางนิดนึงนะครับ อ่าดูนะครับ ความน่าจะเป็นที่จะได้ c น้อยกว่าลบสามนะครับจุดศูนย์ศูนย์นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นิสิตก็ได้คำตอบออกมาเรียบร้อยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ได้จากการเปิดตารางนะครับ